สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่กำลังรับชมช่องกานดามาแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็ กานดาคิดว่าจะมาทำคลิป การเลี้ยงบอนนาไทยของกานดาให้ทุกคนได้ดูนะ จริงๆแล้วกานดาตั้งใจว่ากานดาจะทำคลิปจัดอันดับนะคะ ที่ ผู้ชนะเลิศจากการประกวดนะคะ 1-7 แต่ว่ากานดาเพิ่งกลับมาจาก เที่ยวต่างจังหวัดนะคะ ก็เลยยังเก็บรวบรวมข้อมูลยังไม่ครบนะคะ ก็เลยขออนุญาตมาทำคลิปตัวนี้ก่อน นั่นก็คือวิธีการปลูก บอนนาไทยของกานดา ซึ่งดูแบบนี้มันธรรมดาใช่ไหมทุกคน มันธรรมดามากเนี่ย ก็เลี้ยงเหมือนทุกคนแหละอะไรเงี้ย ก็ เนี่ย ก็ธรรมดาอยู่ในน้ำเลี้ยงแบบนี้ แต่วันนี้ที่กานดาจะมาพูดถึงนะคะ ก็คือ ต้นนี้ เขามีอายุน้อยมากนะคะ เป็นต้นที่มาจากปลายไหลแต่เขาให้ไหลแล้วนะคะ ตอนนี้ นี่แหละ โอเค เดี๋ยว เราก็จะไปพูดถึงว่าการเลี้ยงของกานดาเป็นยังไง เริ่มยังไง ไปมายังไงนะคะ เดี๋ยวไปรู้จักก่อนว่าต้นนี้เขา ก่อนที่จะมาอยู่ตรงนี้เนี่ย เขาเป็นยังไงมาก่อนนะคะ ไปค่ะ ค่ะ และต้นนี้นะคะ ถ้าเกิดใครได้ติดตามกานดาตั้งแต่ช่วงแรกๆนะคะ ก็จะรู้ที่ไปที่มาเขาว่าเขามาจากต้นแม่ที่กานดาได้เก็บมานะคะ แล้วก็เอามาเลี้ยง แล้วทีนี้วันดีคืนดี แม่เขาก็ให้ไหลขึ้นมา แล้วไหลเขาก็มีลักษณะด่างนะคะ แล้วกานดาก็เอาปลายไหลนั้นนะคะ มาลงเลี้ยงนะคะ มาเพาะเลี้ยงเพาะชำดู นะคะ กานดาเริ่มเลี้ยงนะคะ ต้นนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาคมนะคะ ที่ผ่านมา นั่นก็คือระยะเวลาที่รวมมาถึงวันนี้นะคะ นั่นก็คือ 56 วันนะคะ ยังไม่ถึง 2 เดือนเลยนะคะ ทุกคน อีกนิดเดียว อีกแค่ 4 วันนะคะ ก็จะถึง 2 เดือน นี่นะคะ ความสูงเขาก็จะประมาณนี้ นี่กานดาเลี้ยงอยู่ในกะละมังนะ กะละมังแล้วก็มีน้ำหล่อน้ำไว้อย่างนี้นะคะ คือต้นเนี้ยเขามีอายุที่ น้อยมาก ยังไม่ถึง 2 เดือนนะคะ ทุกคน แต่ ที่กานดาจะมาแชร์ความรู้ในวันนี้ก็คือเขามีอายุ 2 เดือนก็จริง แต่ว่าเขาให้ไหลกานดามาแล้ว ถึง 4 เส้นนะคะ ทุกคน ซึ่งเพิ่งแตกออกมาเนี่ย กานดาก็เลยแปลกใจว่า เฮ้ย เขามีอายุแค่ 2 เดือนเองนะ แต่ว่าเขาให้ไหลมาถึง 4 เส้นแล้วนะตอนเนี้ย ก็เลย แต่กานดาก็ไม่รู้นะว่าของพี่ๆคนอื่นเนี้ยเขาเลี้ยงแล้วเขาให้ไหลตอนไหนให้ ตอนอายุประมาณเท่าไหร่นะคะ แต่กานดาคิดว่ามันเร็วมากเลยนะสำหรับกานดาเองอะต้นเนี้ย ซึ่งมันยังไม่ถึง2เดือนเลยอะแต่เขาให้ไหลมาขนาดเนี้ยกานดาก็เลยโอเคคิดถือซะว่าเป็นผลสำเร็จละกันที่ กานดาได้ทดลองวิธีเลี้ยงวิธีนี้นะคะ ก็เลยมาแชร์ให้ทุกคนได้รู้ เดี๋ยวทีนี้กานดาจะพาไปดูว่า ตอนที่เลี้ยงเนี่ยกานดาเริ่มยังไงนะคะ ก็คือ ทีแรกเนี่ยตอนที่เขาเป็นปลายไหลนะคะ กานดาก็จะเอาไปปักชำในดินนะคะ เดี๋ยวกานดาก็จะขึ้น รูปให้ดูนะคะ ก็ปักชำในดินก่อน พอ อยู่ในดินแล้วสักระยะนะคะ ประมาณสัก เดือนนิดๆค่ะ พอเขาเริ่มมีด่างที่ชัดเจนกานดาก็ตัดใบไล่ใบเขียวนะคะ ไล่ใบเขียวออกไป แล้วก็ให้มันแบบ ให้มีด่างเยอะๆขึ้นมานะคะ เขาก็กลายมาเป็นด่างเยอะแบบนี้นะคะ เนี่ย กานดาก็ถึงพอเขาด่างเยอะแบบนี้หลายใบแล้วนะคะ กานดาก็เลย เอามาลงในน้ำนะคะ เดือนนิดๆนะคะ กานดาก็เอามาลงในน้ำแล้วเนี่ยก็เลี้ยงเขาไว้สักระยะนะคะ โดย ส่วนผสมนะคะ ที่กานดาได้ เลี้ยงในดินทีแรกเนี่ย ก็มีพวกดินพวก ใบมะขาม แล้วก็ขุยมะพร้าวอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดินร่วนผสมกันนะคะ ก็มีขี้วัวด้วยหน่อยนึงนะคะ นิดเดียวนะคะ เพราะว่ามันเป็นดินที่กานดาเคยปลูกต้นไม้นะคะ กานดาก็เลยมาปลูกต้นนี้ไง เนี่ย แต่มันนานแล้วไงดินนั้นอะ เนี่ยสวยมากนะทุกคน กานดาก็ตัดใบเขียวออกจนมันด่างเนาะ แล้วนี่พอเอามาลงน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวกานดาจะมาแชร์ความรู้ว่ากานดาเลี้ยงน้ำยังไงนะคะ เดี๋ยวกานดาจะยกให้ทุกคนดูดีกว่า เดี๋ยวจะยกลงมาให้ได้เห็นกันชัดๆนะคะว่า เขาอยู่ยังไง ค่ะ และนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งมุมนะคะของต้นนี้นะคะ นี่เลยทุกคนปัจจุบันนี้นะต้นเนี้ยมันสูงราวๆ20 เซนเองนะทุกคน เนี่ย แค่นี้เองนะ คือถ้ามาเจอจริงๆคือต้นเขาก็จิ๋วมากอะ ไม่ได้โตแบบใบอลังการอะไรขนาดนั้นเลยอะแล้วก็ใบมีแค่เนี้ย ถ้านับรวมๆแล้วน่าจะยังไม่ถึง10ใบนะคะ นี่น่าจะอยู่ราวๆใบที่8นะคะ ตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ย อันเนี้ยใบที่8ประมาณนี้ ส่วนเทคนิควิธีการเลี้ยงของกานดานะคะ ทุกคน นี่เลยที่สำคัญสำคัญมากๆนะคะ ในการเลี้ยงนะคะ นี่ก็คือ เจ้าแหน่เนี่ยแหละค่ะ แหน่ตัวเนี้ยคือสำคัญมากยังไง ก็คือกานดาเลี้ยงในแดดใช่ไหม แต่ตัวเนี้ยถ้าเกิดเราไม่เอาวางไว้บนผิวน้ำแบบเนี้ย น้ำมันจะร้อนนะคะ เนี่ยถ้าใครเลี้ยงน้ำนะจำเทคนิคไว้เลยนะคะ เทคนิคเนี้ย ถ้าเราไม่มีแหนเนี่ยน้ำมันจะร้อน ถ้านิ้วจิ้มดูนี่คืออุณหภูมิน้ำนี่คือแบบร้อนมากเลยนะ กานดาก็ต้องเลี้ยงเนี่ยมาคลุมเพื่อเพิ่มออกซิเจนในน้ำนะคะ แล้วก็ บังแสงแดดให้เขานะคะ เขาก็จะได้อยู่ดีๆ รากเขาก็จะได้สมบูรณ์ สวยๆ งามๆนะคะ และกานดาก็จะเอา เขาใส่ดิน แล้วก็ใส่กระถาง แล้วก็เอากระถางเนี่ยมาลงในกระมังแบบนี้นะคะ เพื่อที่เวลาที่กานดาจะยกก็จะยกง่ายๆ ยกมาดูยกอะไรก็ง่ายค่ะ ไม่ต้องไปขุดลงขุดรากอะไรเขาขึ้นมานะคะ นี่ แล้วก็กานดาจะใช้เทคนิคการเจาะรูค่ะ ไหนวะ เนี่ยเจาะรู กานดาจะเจาะรูตามกระมังแบบนี้นะคะ นั่นก็คือรูของระดับน้ำนะคะ ถ้าเกิดกานดาอยากให้น้ำสูงเท่าไหนกานดาก็จะเจาะรูตามนั้นนะคะ น้ำเขาก็จะได้ไหลออกตามนั้น อันนี้กานดาจะเจาะรูให้มันเสมอกับ โคนของต้นนี้นะคะ โคนของต้นนี้ น้ำมันก็จะไม่ท่วมโคนจนเกินไปค่ะ ก็จะอยู่ระดับตามโคนของเขาพอดีนะคะ เขาก็จะได้แตกไหลให้เราดีๆนั่นเองค่ะ โอเค พอเรารู้ เรื่องแหนเรื่องเจาะรูน้ำแล้วทีนี้เรามารู้เรื่องดิน เดี๋ยวกานดาจะยกตัวเนี้ยขึ้นมาให้ทุกคนดูนะว่าเขามีไหลจริงๆไหมนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวกานดาขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง โอเค ทีนี้เรามายกกระถางกันเลยดีกว่า เอาแหนออกก่อน นี่นะคะ เดี๋ยวกานดาจะให้ทุกคนดูชัดๆใกล้ๆนะคะ พอทีนี้เรามารู้เรื่องดินเนาะ ดินที่กานดาใช้ปลูกนะคะ นี่เลยค่ะทุกคน โคตรง่ายเลย มันง่ายโคตรๆแล้ว <laughs> กานดาทำไมชอบทำอะไรแปลกๆไม่เหมือนคนอื่นเขาเนาะ นี่นะคะ คือดินที่กานดาใช้นะคะ ทรายล้วนๆค่ะทุกคน คือว่าต้นเขาเนี่ย ตอนที่กานดาย้ายออกจากกระถางเดิมอ่ะ เขาก็ยังมีดินเดิมอยู่นะคะ แล้วทีนี้กานดาก็ยกดินนั้นน่ะ ออก เอ้ย ยกต้นเนี้ยออกจากกระถางนั้นนะคะ มาพร้อมดินของเขานะคะ ดินเดิม ก็ใส่ลงไปในกระถางนี้นะคะ ก็ใส่ตรงกลาง แล้วทีนี้กานดาก็ใช้ทรายค่ะ นี่ทุกคนทรายจริงๆนะเนี่ย ทรายเม็ดทรายเนี่ย ทรายที่ผสม ในปูนผสมอะไรเงี้ย เนี่ย มันทรายที่มันมีอยู่ที่บ้านกานดาอยู่แล้วเนี่ยกานดาก็เอามาใส่ โรยทรายรอบๆตามขอบนี้นะคะให้มันเต็ม เพราะกานดาไม่ค่อยมีดินแล้วเนี่ยกานดาก็ใช้ลองใช้ทรายดูนี้มันจะได้เปล่าวะมันน่าจะร่วนดีนะมันน่าจะ ระบายน้ำดีไหลมันน่าจะแทงดีนะกานดาคิดแบบนี้นะคะ ก็เลยลองใช้ทรายดู สรุปว่าผลที่ได้นะคะทุกคนนี่เลยค่ะ นี่เลย นี่คือไหลของเขานะคะ มีทั้งหมดนะคะตอนนี้นะคะ1เส้น2เส้น เส้นที่3นะคะแล้วก็เส้นที่4นะคะอยู่ที่นี่ และนี่เส้นนี้ก็ลักษณะมันจะด่างด้วยนะ แล้วนี่ทุกคน เส้นที่5กำลังจะมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกานดาเพิ่งแหวกดูเมื่อกี้มันมีเส้นที่5ด้วย จะบอกว่าโอ้โหโคตรดีเลย ถ้าเกิดใครพี่ๆคนไหนนะคะอยากจะลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะคะก็สามารถใช้ได้นะคะกานดาจะบอกนะว่าเทคนิคนี้คือกานดาไม่ได้แบบ อะไรเลยกานดาทดลองนะคะคือกานดาทดลองแล้วสรุปว่ามันได้ผลดีนะคะ พอมันได้ผลดีเนี่ยกานดาก็จะเอามาแชร์บอกพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเป็นประจำอยู่แล้วนะตั้งแต่การไล่ใบด่างใบเขียวอะไรเงี้ยกานดาก็จะเอามาบอกตลอดนะคะ ส่วนอันนี้มันให้ไหลดีแทงไหลดีกานดาก็จะนำมาบอกพี่ๆอีกเหมือนเดิมซึ่งดูดิ สุขภาพเขาดีมากเลยนะเนี่ย ลักษณะใบเขาก็ยังด่างเหมือนเดิมการใช้ทรายเนี่ยมันก็ ดีเนี่ยเดี๋ยวพอกานดาเลี้ยงพอต้นโตแล้วกานดาก็จะใช้วิธีนี้เหมือนเดิมแหละทุกคนเพราะมันประหยัดแล้วก็ ดินมันหาง่ายทรายมันหาง่ายแล้วถูกด้วยนะคะ นี่ปลูกในดินก่อนแล้วก็มาเอาทรายมาโรยรอบอีกทีนึงนะอย่าลืมนะคะส่วนอันนี้มันคืออะไรเนี่ย น่าจะเป็นรากนะทุกคนดูดิรากแข็งแรงดีมาก นี่ พอทุกคนได้เห็นตรงนี้แล้วก็ง่ายใช่ไหมทุกคน ง่ายมากอย่าลืมเอาไปใช้ดูนะคะแต่ถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะคะมีวิธีที่ดีกว่านี้ที่ ใครที่ว่ามันให้ไหลดีกว่าแล้วก็ มันโตเร็วหรือยังไงก็สามารถแนะนำกานดาได้นะคะกานดาก็จะได้เอาวิธีนั้นไปเลี้ยงดู ก็จะได้ทดลองแล้วก็มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รู้ได้แชร์บอกต่อกันไปนะคะก็คือเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ โอเคส่วนวันนี้นะคะกานดาก็ต้อง ขอตัวลาก่อนก็ต้องขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะที่รับชมมาถึงตรงนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กานดาด้วยนะคะ นี่แหละต้นกานดาก็มีเท่านี้แล้วก็มีพวก ข้อไหลนะคะพวกพิงค์อันดามันพวกเพชรบุรพาหรืออะไรมันก็ ที่ได้มานะคะกานดาก็กำลังจะเลี้ยงกำลังเลี้ยงกำลังเพาะอยู่นะคะถ้าเกิด มีความคืบหน้าอัปเดตยังไงกานดากำลังทดลองอยู่นะถ้ามัน เร็วช้ายังไงเดี๋ยวกานดาก็จะมาแชร์บอกพี่ๆเพื่อนอีกทีนึงนะ ค่ะโอเควันนี้ไปแล้ว ขอบคุณนะคะที่รับชมไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ โอเค ไปดูกันชัดๆใบนี้สวยมากเลยเนี่ย มีด่างข้างหลังด้วย นี่เป็นขาวๆ นี่ใบนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ก็ให้ด่างข้างหลังนะคะ นี่ โอเค